สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำทุกทุกท่านนะครับ โอ้โห จากกรณีพ่อครัวหัวเสือกนะครับคนหนึ่งเนาะที่เสลอนะครับ ออกลูกคุกคามเจ้านายเก่าของตนเองนะครับ โดยมีการโพสต์ลงเฟซของตนเองนะครับมีโดยมีข้อความว่าช่วยไปบอกผู้ใหญ่บ้านให้หยุดสมัเจ๊ะด้วยครับ เดี๋ยวจะไม่ได้มาหาลูกนะครับโอ้โห นะครับ พอโพสต์ลงแค่นั้นแหละครับ คณะทัวร์ลงอย่างหนักเลยนะครับอยู่ดีไม่ว่าดีเนาะ ไปเสือกนะครับเรื่องของครอบครัวเจ้านายเนาะ มาห้ามไม่ให้พ่อมาพบลูกเขานะครับคิดได้ยังไงนะครับ ทั้งๆที่มันเป็นเรื่องของเจ้านายนะครับไม่ใช่เรื่องของคนรับใช้ ภายในบ้านนะครับ มีหน้าที่ทำกับข้าวก็ไปทำนะครับแต่ว่าอย่ามาเสอะเรื่องของเจ้านายเขานะครับทั้งๆที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็เป็นเจ้านายเก่าของตนเองแท้ๆนะครับตนเองไม่มีสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นนะครับที่จะมาห้าม หรือว่าไม่ให้พ่อเขาพบลูกเขาได้นะครับ แม้กระทั่งตัวของแม่เด็กเองนะครับก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะห้ามลูกไปพบพ่อหรือว่าห้ามพ่อไปพบลูกของเขานะครับ นี่แหละครับ เพราะความเสร่อ หรืออาจมีคนถือหางก็ได้นะครับแบบว่ารักเจ้านายรักไม่ถูกทางนะครับ ไปเสือกวุ่นวายกับเรื่องของครอบครัวเจ้านายมันไม่ถูกต้องนะครับ เอ๊หรือว่ามีคนถือหางก็ได้เนาะมันน่าคิดนะครับทำไมถึงกล้าหาญบังอาจนะครับเข้ามายุ่งเรื่องราว ของเจ้านายได้นะครับมันเป็นเรื่องส่วนตัวของครอบครัวเขานะครับถึงแม้ว่าเจ้านายเขาจะเลิกกันแล้วก็ตามนะครับแต่สถานะความเป็นพ่อเป็นแม่ของลูกก็ยังคงอยู่นะครับ ทั้งๆที่ตนเองไม่มีสิทธิ์ใดๆเลยนะครับไม่สำเนียกว่าตนเองนี่เป็นใครนะครับตนเองนะเป็นใครนะครับ นี่แหละครับเขาเรียกว่าเสร่อเนาะเสือกไม่เข้าท่านะครับมาคุกคามเจ้านายเก่าเนาะ เกิดเจ้านายเก่าเอาเรื่องขึ้นมาแล้วโอ้โหซวยเลยนะครับไปก้าวก่ายชีวิตของเขานะครับ และล่าสุดทนายพัฒน์เนาะทนายเมียหลวงนะครับก็ออกมาโพสต์แคปชั่นนี้นะครับเนื่องจากว่ามี เอฟ ซี หลายๆท่านเลยนะครับสงสัยและก็ข้องใจจริงๆเลยนะครับที่มีพ่อครัวหัวเสือก หรือว่าพ่อครัวแสงทองนะครับที่เข้าไปก้าวก่าย ชีวิตครอบครัวของเจ้านายตนเองนะครับ เอฟ ซี ต่างๆก็คอมเมนต์เข้าไปถามทนายพัฒน์เนาะ นะครับทนายพัฒน์ก็เลยโพสต์แคปชั่นนี้ลงเลยนะครับ ประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์มาตรา หนึ่งห้าแปดสี่ทับหนึ่ง นะครับ บิดาหรือมารดา มีสิทธิ์ที่จะติดต่อกับบุตรของตนได้ตามควรแก่พฤติการนะครับไม่ว่าบุคคลใดจะเป็นผู้ใช้อำนาจปกครองหรือผู้ปกครองก็ตามนะครับไม่มีสิทธิ์ห้ามกันได้นะครับนี่แหละครับ โพสต์ลงแบบนี้นะครับถึงกับเงิบเลยนะครับผู้รู้กฎหมายชี้แจงแบบนี้นะครับทำเอาพ่อครัวหัวเสือกถึงกับเงิบเลยนะครับไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ไหนนะครับอายแทบซุกแผ่นดินหนีเนาะ นี่แหละครับไปเสือกเรื่องของเจ้านายเนาะ ใดๆก็ตามนะครับตั้งแต่เด็กคลอดออกมานะครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเด็กได้ไปเกิด ก็ต้องมีชื่อพ่อชื่อแม่นะครับตามกฎหมายนะครับนี่มันคือการรับรองบุตรตามกฎหมายอยู่แล้วนะครับอย่างถูกต้องนะครับถึงแม้ว่าจะจดทะเบียนสมรสหรือไม่จดทะเบียนสมรสก็ตามนะครับแต่ความเป็นลูกเป็นพ่อมันถูกบันทึกไว้แล้วนะครับตามกฎหมายนะครับตั้งแต่แรกเกิดเลยเนาะจากกรณีที่มี เอฟ ซี ต่างๆข้องใจนะครับ ผู้ชายคนนี้เป็นใครนะครับพ่อครัวแสงทองคนนี้เป็นใครทำไมถึงหาญกล้านะครับ ไปวุ่นวายนะเจ้ากี้เจ้าการไปห้ามพ่อไม่ให้เขาพบลูกนะครับถึงโดนทัวร์ลงอย่างหนักนะครับกฎหมายบ้านเมืองมันมีนะครับคนที่ไม่มีสิทธิ์เกี่ยวข้องใดๆนะครับไม่ สามารถที่จะไปห้ามหรือว่าไป ก้าวก่ายชีวิตของครอบครัวความเป็นพ่อลูกของเขาได้นะครับไม่มีสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ได้มีบรรดา เอฟ ซี ต่างๆคอมเมนต์เข้ามาอย่างมากมายเลยนะครับ คอมเมนต์แรกก็บอกว่าขอบคุณค่ะที่ให้ความรู้ดีๆนะคะนะครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า รอบข้างก็ปากเก่งเหลือเกินนะครับสงบปากสงบคำกันบ้างนะครับ และคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ารักทนายที่สุดนะครับ เข้าไปชมเชยเนาะไปแสดงความคิดเห็นนะครับให้กำลังใจทนายพัฒน์นะครับที่ โพสต์แคปชั่น ประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์ มาตรานี้ลงมาให้ เอฟ ซี ได้ดูเนาะได้มีความรู้กันนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าได้ความรู้มากมายเลยค่ะทนายนะครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามันบ่รู้กฎหมายมันก็เสือก แต่สิเว้านะครับแล้วก็คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเนี่ยอย่าเก่งแต่ปากเอากฎหมายมาสู้กันเลยนะครับสุดยอดทนายค่ะจะได้ให้คนที่ไม่รู้กฎหมายจะได้รู้กฎหมายอยู่เหนือกฎหมู่เสมอนะครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าแล้ว พ่อที่มีเมียใหม่ และลูกใหม่แล้วทำไมไม่ยอมเอาเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดให้ลูก ที่เกิดกับเมียหลวงคะอ่านี่มีบรรดา เอฟ ซี มีข้อข้องใจถามเนาะถามทนายนะครับนี่แหละครับความรู้ด้านกฎหมายเนาะที่ทนายพัฒน์โพสต์ ให้ความรู้แก่ เอฟ ซี นะครับสำหรับผู้ที่ ไม่รู้จะได้ตาแจ้งตาสว่างเสียทีนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นญาติสนิทแค่ไหนก็ตามเป็นลุงเป็นป้าเป็นน้าเป็นอานะครับของหลานนะครับก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาห้ามพ่อเขากับลูกเขามาพบกันได้นะครับ อันนี้เป็นความรู้เบื้องต้นเลยนะครับ ไม่มีใครที่จะมามีสิทธิ์ห้ามไม่ให้พ่อ พบกับลูกได้นะครับแม้แต่แม่ของเด็กนะครับไม่มีสิทธิ์ห้ามใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นความรู้อย่างดีเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน